สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแสงเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็ บ่าวแพงกับบ่าวแสงก็สิมาตักข้าวพี่น้องไปให้
ลักเข้าไปขายอีกแล้วพี่น้อง
ไปให้ ยายวันเนาะหรือว่าป้าวัน หลานหาคนอยู่กลางป่าเนาะมื้อนี้ก็ เป็นข้าวของคุณแม่ละม้ายเนาะ ช่วยเหลือมาเบื้องต้น ก็ตอนแรกบ่าวแพงว่าสิเอาทยอยไปมื้อนี้ บ่าวแพงเอารถวีโก้มาเอาพี่น้อง บ่าวแพงก็ซื้อรถวีโก้ตั้งนานแล้วเนาะบ่ได้ออกงานมันก็เอารถวีโก้มาใส่แล้วก็สิเอาไปเบิดเลยพี่น้องร้อย ร้อยสิบสามกิโลเนาะพี่น้อง นี่รถวีโก้บ่าวแพง นี่พี่น้องสี่อาสามื้อนี้แล่นข้าม
ส่งลำบากเลยเด้พี่น้องเอ้ยพี่กู
แล่นข้ามป่าข้ามดอน ให้บ่าวแสงสั่งข้าวพี่น้อง ว่าจักโลจักโลเนาะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบโล
บ่าวแสงกำลัง
เจ็ดสิบโลหนึ่งขีดพี่น้อง เบิ่งเอาออกได้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ว่ามันได้เท่าใด นี่
เจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโลพี่น้องสองสอบ
เจ็ดสิบโลแล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็เอาตาสั่งของสาวแพงมาสั่งเบิ่งเลยชั่งเบิ่งเลยเนาะ ก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทางคุณแม่ละม้ายเนาะที่บ่ถิ่มคนลำบากคนยากจนเนาะช่วยเหลือมาตลอด และก็ทั้งแม่คุณแม่ ใจดีทั้งสิงคโปร์อีกพี่น้อง ทั้ง สองสายบุญใหญ่มาสมทบกันพี่น้อง คุณแม่สิงคโปร์ก็สิเป็น ช่วยเหลือเบื้องต้นพี่น้อง เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทเนาะให้ไปอุดหนุนสาวแพงซื้อมาม่าปลากระป๋องเครื่องครัวเป็น หมากพริกแป้งนัวหรือว่าเกลือเนาะเป็นเครื่องครัวแล้วก็ ปลานิลห้าโลเนาะทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เฮา ก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะที่บ่ถิ่มบ่ปาคนทุกข์คนยาก ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเนาะ ค้าขายหงายมือก็ให้ร่ำให้รวยเด้อทางคุณแม่ บ่าวแพงนี่ก็
ร้อยห้าโลเออสามสิบห้าโล
สามสิบห้าโลบวกเข้าไปบ่าวแสง
บวกใส่พอดีเป็นร้อยโลพอดีพี่น้องร้อยร้อยห้าโล
ร้อยโล ร้อยห้าโล
สามสองเป็นร้อยห้าโล
ทั้งเบิดมันร้อยสิบสามโลบ่าวแสง
ร้อยสิบสาม
บ่าวแสงก็มาตักข้าวกับบ่าวแพงมันอยู่เหล่าเนาะเตรียมพร้อมสิเดินทางพี่น้องแล้วก็สิไปสู่เอาป้าเมาเนาะอยู่บ้านให้ป้าเมาเพิ่น
กลับพี่น้อง
จัดของถ่าอยู่บ้าน ตักข้าวพี่น้อง
สามโล
ได้ก็บ่แพงก็ ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะที่ให้การสนับสนุนช่องบ่าวแพงช่องสาวแพงช่องป้าเมาเนาะ บ่าวแพงก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีบ่ท้อบ่าวแพงก็บ่ท้อคือกันสู้พี่น้องถึงสิไกลส่ำใดก็ไป บ่าวแพงมีวีโก้ซะอย่าง บุกน้ำลุยไผก็บ่ย้านพี่น้อง
คันใหญ่
บ่าวแสงก็ตักข้าว
มีโก้คันใหญ่ อ่ะเนี่ย
วีโก้คอยาว
น่าสิเกินอยู่เนาะ เกินบ่จัก
อืมข้าวเหี่ยแสง
เหลือเก้าโลแล้ว
พี่น้อง
โล เจ็ดโลแล้ว เอาอีกน้อยจังหน่อยเนาะ
ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะทางคุณแม่ละไม้และก็คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์ โอ้ยช่วยเหลือเข้ามาตลอดเนาะอุดหนุนแล้วก็พี่อำพรเนาะ ช่วยเหลือเบื้องต้นทางคุณแม่ละไม้เพิ่นก็ พี่อำพรเพิ่นก็สิ ช่วย
สามโลเขาได้
เป็นผ้าแอ้มพี่น้อง แม่ละไม้เพิ่นมาบอกว่า หนึ่งพันบาทเนาะช่วยผ้าแอ้มก็ ผ้าแอ้มก็ตกอยู่ละอันละร้อยสามสิบบาทเนาะ ถ้า พันหนึ่งนี่ก็
พอดี สิบสี่
ก็สิได้เจ็ดแผ่นก็เหลืออยู่เก้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเงินในจำนวนนั้น หนึ่งพันบาท นี่บ่าวแพงก็สิอาสาทัวร์ยาวเลยพี่น้อง ติดรอเบิ่งรอชมเนาะคลิปบ่าวแพงคลิปป้าเมา เบิ่งการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิลำบากส่ำใด
มีวีโก้สักอย่างพี่น้องเอ้ยครับกินแล้ว
มื้อนี้บ่าวแพงสิเป็นโซเฟอร์
โอ้มีวีโก้
เรียบร้อยพี่น้อง ครบเนาะได้ สามกระสอบกับสิบ ร้อยสิบสามกิโลพี่น้อง
ร้อยสิบสี่ร้อย เลยสองสามโล
บ่าวแสงว่าร้อยเพิ่มให้เป็นร้อยสิบห้ากิโลเนาะ บ่าวแสงเพิ่มให้บ่าวแพงก็สิเข้าไปสู่สาวแพงป้าเมาพู้นแหละพี่น้อง ไปจัดแจงอาหาร
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัด
แล้วก็
เตรียมเดินทางพี่น้อง
บ่าวแพงสิเป็นโชเฟอร์เนาะมื้อนี้
โอ้ มาถ่ายรุดไปเลยพี่น้องเอ้ย
วีโก้บ่าวแพงก็พาถ่ายเบิดหลุดเบิดพี่น้องเอ้ย อื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ให้ความช่วยเหลือเข้ามา บ่าวแพงก็ดีใจเนาะ และก็ยินดีเสมอสิเป็นสะพานบุญให้เนาะ มื้อนี้ก็อาสาพี่น้อง บ่าวแพงก็สิขับรถวีโก้เนาะข้ามห้วยข้ามร่องพู้นแหละเข้ากลางป่าพี่น้อง ไปหายายหลานห้าคนเนาะ
สตาร์ทวีโก้เลยพี่น้องมา <laughs> สบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวแสง ไป
อ้อบ่าวแพงก็สิขับไปจอดไว้ก่อนเนาะ เตรียมตัวพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวแล้วบ่าวแพงก็สิเข้าไปสู่ป้าเมา
วีโก้พาเลาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังจากที่ตักข้าวมาแล้วพี่น้องก็สิมาก้อยปูนบ่าวแสงก็เป็นคนก้อยปูน ปูกระเบื้องต่อบ่าวแสงบ่ได้ไปนำ เป็นเด็กก้อยปูนครับผม นี่ปูกระเบื้องเหลือบ่หลายพี่น้องเหลือน้อยหนึ่งตัวนี้ห้องนี้สิแล้วแล้วเหลือแต่สองห้องนอน
เอาหลายก็เฮ็ดยาก เฮ็ดบ่ได้ง่าย
เข้ามาพี่น้อง อืม ปูคนเดียวมื้อนี้พี่น้อง ปูน ไปก้อยปูนพี่น้องเอ้ย อืมเบิดไปกองหนึ่งแล้วพี่น้อง เหลือประมาณสองแถว แถวที่สาม นี่พี่น้องวันนี้บ่าวแสงก็จะขอจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวแสงนี่เด้อสบายดีสวัสดี